อ้าวมาคนเดียวนะครับ ยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันฝั่งนู้นเนาะมันมีคลองอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อ่าได้ดูโฉนใกล้ๆ โอ้ย เป็นนั้นห้าพันเจ็ดสิบเจ็ดนะครับแต่เขาแปลงเป็น หกพันหก สามสิบไร่นะครับมาคันเดียว โอ้โห พวกเอาไปหว่านข้าว โน่นนะครับ สีแดงๆเหลืองๆนะครับ เอาลุยคันเดียวไปก่อนป๋า ตอนนี้เขาคิดไร่ละ สองร้อยยี่สิบนะครับท่านผู้ชม นี่ไถแปรพร้อมหว่าน แม่ไม่กล้า เดินเลยตอนนี้ผมลุยข้ามคลองมาเท้าเปล่าด้วยขยาดเลยเมื่อกี้เจอ เจ้าตัวร้ายโอ้โหแม่เบี้ยเริ่มเลย ไม่ทันครับอดแก้มเลยอดกับแก้มเย็นนี้เลย ก็เฉพาะตรงแหลมนี่ก่อน ไถเก็บถอยหลังเฉพาะตรงแหลมนะครับนี่ตรงแหลมบริเวณนี้ เราตรงท้ายครับที่ต้นไม้เขียวๆน่ะ ต้นอะไรต้นยูคานะครับ โอ้โหเดินผ่านเดียวแม่เบี้ย เริ่มเลย ขยาดแล้วเนี่ยเดินเสียวๆแล้วเนี่ย <laughs> บอกมาคันเดียวไม่ไหวโหดโหดไม่ไหวก็มาคันเดียวต้องค่อยๆย่องหน่อย โอ้โหเจ้าของนาใช้ยาฉีดนะครับ เหลืองเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชม เขาทำนาปีนะครับโอ้โหผมก็ไม่กล้าเดินแล้วครับตรงนู้นเนี่ยลกๆอย่างนั้นน่ะ เอาละ ยืนกลางแดดร้อนๆครับประมาณเที่ยงวัน เกือบบ่ายโมงแล้วนะครับ อย่างร้อนครับ ฝนทิ้งช่วง มือไม้สั่นเลยเห็นเมื่อกี้นี้ โอ้ไม่น่าชุมเหมือนกันชุมเหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกว่าปีที่แล้วนี่เรามาเคยมาถ่ายทำนะตรงนี้ สามสี่คัน โอ้โหนี่บอกไม่อยากจะลั่นนะเนี่ย เนี่ยถ้าไปดูใกล้ๆนี่ไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นรถ อ่ารุ่นไหนรุ่นไหนนะครับ เพราะว่าสมัยนี้แปลงหมด เอาเก็บเฉพาะแหลมนี้ให้หมดก่อนนะครับท่านผู้ชม ผู้เดินก็ระวังมือระวังเท้าเหลือเกินผม ขออภัยด้วย <laughs> มือไม้สั่น ให้ท่านผู้ชมชมเฉพาะแหลมนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันยาวๆ นี่ขนาดบอกไม่อยากจะลั่นนะเนี่ย <laughs> เหยียบใหญ่เลย อ้าวเอาไงต่อ <laughs> นี่บอกเบาๆไม่อยากจะเร่ง <laughs> ไปทางไหนต่อหรือว่า จับงาน อ๋อไถกระทงนี้นะครับ นี่กระทงที่กำลังไถนะครับท่านผู้ชม แกก็ทนเหมือนกันนะเนี่ยอย่างร้อนเลยอะแดดเป็นตัวเลย โอ้กี่ถ่ายพุ่งพันผานเลย เดี๋ยวเราหามุมร่มๆแล้วกันเนาะท่านผู้ชม อ่าแกมาไม่เบาเลยครับ จัดไปเลยครับสามสิบไร่คนเดียวโอ้โหมีแต่ขี้ฝุ่น ต้องหาที่ร่มเตียนๆแล้วไม่ไหว อันตรายเหลือเกินหวาดเสียว <laughs> ปลอดภัยไว้ก่อนครับ อือหือ แดดทำให้เขาลั่นได้นะครับท่านผู้ชม ใจเย็นป๋า โอ้โหดูกี่ไถพันนะครับ กี่ไถพันผานไม่พุ่งนะครับ ข้างบนจะอาจจะแห้งๆแต่ข้างล่างนี่อาจจะชุ่มๆหน่อย อืม เอาเรื่องครับเอาเรื่อง โอ้ร้อนจัดนะครับท่านผู้ชม โอ้โหดูที่ถ่ายพุ่ง นี่วนหัวงานวนเลยครับ ไม่วางผ่านนะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บที่หลังนี่วนเลย ถอยไหมอ่าไม่ถอยด้วยครับวางผานเลย อือหือ กี่ไถก็พุ่งดีนะตรงนี้ นี่บริเวณนี้นะครับกี่ไถพุ่งดีไม่พันผานนะครับ จะหวานวันนี้ซะด้วยนะครับท่านผู้ชมจะทันไหมเนี่ยเย็นนี้ อ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไปยืนใกล้ๆเลย เดี๋ยวถ้าเกิดซูมมันจะไม่ละเอียดนะครับ เออเฮ้ยสุดยอดเลยไม่เห็นอะไรเลยฝุ่น อือหือผมเดินเท้าเปล่ามาด้วยร้อนจีเลย อ่าเอาเรื่องเมื่อนั้นเนี่ย บอกว่าเบาๆ <laughs> นี่ไม่เบาเนี่ย โอ้โหกี่ถ่ายพุ่ง ถึงล้อเลย โอ้ยร้อนจะยังไงก็ต้องเสร็จนะครับวันนี้เพราะนัดหวานวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็พักพวกก็จะตามมา อ่าเหยียบเลยไม่ต้องฟังเสียง อ๋อถอยไปเก็บครับถอยไปเก็บ มันจะได้หัวงานท้ายงานเท่าๆกันนะครับ อือหือ บาแดดครับ มาแล้ว โอ้ยโดดโดด นี่ไปฟังเสียงครับลุยเลย ลุยแล้วเอาฝุ่นมาใส่ผมด้วยโอ้ยมองไม่เห็น ข้างบนดูแจ้งแห้งครับแต่รอยไถที่ลึกลงไปข้างล่างยังชุ่มอยู่นะครับ อ่ะแดดก็แดดครับตอนนี้ ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแล้ว อ่ายกผานครับเพื่อ หัวงานท้ายงานจะได้เท่าๆกัน น่ะฝีมือเหมือนกันเนี่ยละเอียดดี นี่มีหนักมีเบาครับ มีผ่อนมีเร่ง แล้วก็ ไปถอย เอ่อเก็บตรงหัวงานนะครับให้ไส้งานมันไม่บานนะครับหัวงานท้ายงานไม่บาน จะได้เดินทีเดียวเลยเออถอยหลังไปเก็บครับแม่ละเอียดละเอียดมาก นี่เมื่อเขาลองเขาร้อยแล้วถึงจะลั่นได้ แม่ สกัดจากกันนะเนี่ยฝีมือ อ้าวเหลือไส้งานนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าเขาจะกบหรือเปล่า ถ้าไถช้าๆแบบนี้เว้นเว้นไปแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะกบไส้งานนะครับท่านผู้ชมเพราะเขาไปช้า นี่นะครับเขาเว้นไว้แบบนี้นะครับ อ้าวมาแล้วครับ กบไส้งาน แม่เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม กบไส้งานแล้วก็เหลือเก็บหัวงานตรงนี้นิดนึง ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ